รถดีเซลราง ที่เห็นเลื่อนมาเป็น 356 จากบ้านหนองประดุก นาเข้ามาแล้ว 372 ค่ะ วันนี้เข้าชานชาลาที่ 6 ตามหลัง 356 เข้ามา ที่ลงจากขบวนรถเป็นเจ้าหน้าที่ รถ เกือบจะนิ่งแล้ว มาดูเช้าๆนี้คุณปู่ท่านไหนจะทำสับเปลี่ยน 4025 ค่ะ 356 ออกจากชานชาลาที่ 11 สับป้ายเรียบร้อย 4223 ค่ะ เข้ามาทำขบวนธรรมดาที่ 201 กรุงเทพพิษณุโลก คุณปู่ 4025 รอหลีกให้ 4223 เข้าไปในชาน 8 เสร็จแล้วก็ลาก 372 ออกมาเลย 4151ค่ะ ทำขบวน372วันนี้ เมื่อวานน้าพาเล่นน้ำฝนที่หัวหมาก มารอดูตอนเย็นว่าจะ ทำขบวน371ต่อหรือไม่ เขามาเจอปู่กำลังสับเปลี่ยน ปู่เข้ามาพวง ตู้เรสรองค่ะ บกขป1003แล้วก็มีตู้เพลสทีด ตู้ปั่นไฟ ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรต่อ วันนี้นอกใจนะ1วัน น้าออกจากชั้น9 5:40 นาที ถ้าไม่เสียเวลาก็จะไป เจอกับ284ที่มักกะสัน ยังคนเป็น4151ค่ะ อันซอม เดี๋ยวจะไปดูชานชาลาที่ 6 ตอนนี้มีริ้วแต่ยังไม่เห็นหัวดีเซลเข้ามา ชานชาลาที่ 5 และ 6 ก็จะเป็นริ้วของ Royal Blossom และ 313 ชุมทางบ้านภาชีค่ะ Royal Blossom จะยังคงเป็นขบวนนำเที่ยวที่ 913 กรุงเทพหัวหิน จะออกจากสถานีกรุงเทพ 6:45 นาทีค่ะ ค่าโดยสารก็ 1,799 บาท ส่วนห้อง private นั้นก็จะเหมาจ่าย 15,999 บาทค่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็ลองสอบถามที่ 1690 วันนี้สปรินเตอร์จอดในชานชาลาที่ 4 แล้วก็ต่อด้วย Kiha183 กรุงเทพจุกเสม็ดค่ะสำหรับรถสปรินเตอร์ขบวนนี้ ส่วน Kiha183 อาทิตย์นี้ไปฉะเชิงเทรา โห จอดต่อกันไปเลยค่ะ สปรินเตอร์กับ Kiha183 ที่คุณปู่กำลังเอาเข้าไปในชานชาลาที่ 10 เป็นขบวนสินค้าที่ 985 ริ้วของ Royal Blossom ค่ะ จอดอยู่ในชานชาลาที่ 5
ไปกับขบวนรถจากรถที่ 213 กรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางบ้านภาชี
พรุ่งนี้เช้าท้ายสวยค่ะสำหรับ Royal Blossom วันนี้เขามีงานเลี้ยงเกษียณกัน บริเวณ จุดพักคอยของผู้โดยสาร 313 ค่ะ วันนี้ได้ GA 4539 ทำขบวน วันนี้ 284 เข้าชานชาลาที่ 9 ฮิตาชิ 4504 ทำขบวนเข้ามา GA 4539 ค่ะ ขบวน 313 ชุมทางบ้านภาชี เหลือเวลาอีกแค่1 นาทีจะออกจากสถานีกรุงเทพ
บ้านภาชีจอดที่บริเวณชานชาลาที่ 6 ออกจากสถานีขอบคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย คุณปู่ 4025 ค่ะ ลากเร็วของ 284 ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศแบบนี้นานแล้ว ช่วงค่ำๆ วันนี้ก็คงได้กลับ 383 อีกครั้ง เสียงพี่ชี้ไล่หลังมา นี่ค่ะขบวน 383 เดี๋ยวจะเข้ามาเทียบในชานชาลาที่ 7 จะออกจากสถานีกรุงเทพ 6:50 น.ก็จะไปสวนกันพอดีกับขบวน 276 ที่หัวหมากตอนช่วงทุ่มครึ่ง พี่ชิเข้าไปพักแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็จะทำ 283 กรุงเทพจุกเสม็ด ถ้าขาเข้าก็จะเป็น 284 ค่าโดยสารแค่ 40 บาท ถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวจุกเสม็ดหาดนางรำนางรอง
โปรดทราบการเริ่มขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 383 กรุงเทพฉะเชิงเทราเที่ยวกันเวลา 18 นาฬิกา
รถดีเซลราง ขบวนชานเมืองที่ 383 เข้าเทียบในชานชาลาที่ 7 เดี๋ยวไปเจอกันที่หัวหมากค่ะ ทุ่ม 31 นาทีค่ะ ขบวนชานเมืองที่ 383 ชุมทางฉะเชิงเทราออกจากสถานีหัวหมาก 276 ค่ะ กำลังเข้าสถานีหัวหมาก อัลสตอม 4153 ทำขบวนเข้ามา ท้ายดีขวาดีขบวน 276 สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ